โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่กับ ไอ ดี รองอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราเนี่ยเล่นไปกี่วันแล้วนะครับแล้วก็พลังลบเนี่ยของเราได้เท่าไหร่นะครับผมมีตัวอะไรบ้างนะครับใช้ของอะไรบ้างนะครับผมคือ ไอ ดี เนี้ยเนี่ยเป็น ไอ ดี ที่เล่น แบบอยู่ในระหว่างกลางก็คือจะมั่วนิดนึง <laughs> ก็คืออามีบางเรื่องที่พี่ยังไม่รู้นะครับผมแล้วก็มีอีกบางเรื่องที่พี่พอรู้แล้วนะครับผมมาโอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่า ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่แบบแตกต่างกับ ไอ ดี หลักบ้างนะครับผม ไอ ดี หลักก็คือ ไอ ดี แรกที่เล่นมั่วนะครับผมตอนนี้ก็ เป็นหลักกันแหละเพราะว่ามันมีจักรพรรดิเด็กนะครับผมโอเคครับผมเข้ามาดูที่ตัวหลักก่อนนะครับผมตัวแรกแล้วครับผมเป็นทางหน้ากากหวานตัวนี้เนี่ย
僕は正義の味方だ。
จะได้มาฟรีทุกคนนะครับผมถ้าทำ quest ของ อ่าของเขาที่กำหนดไว้นะครับผมคือจะได้ทุกคนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่อ่าเลเวลกันก่อนนะครับผมเลเวลตอนนี้เลเวล skill เราตันอยู่ที่ห้าสิบห้านะครับผมยังไม่ได้ขึ้นหกสิบเนาะ ก็พลังลบนะครับจะอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผม สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับผมส่วนของที่เราใส่นะครับผมนี่เลยนะครับผม จี้รูปหัวใจนะครับ นี่เลยเวลเจ็ดสิบนะครับผมสามดาวแล้วครับแล้วก็ต้าระดับ A อีกสามดาวนะครับผมนี่ก็คือตอนนี้ ตัวละครเราเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบแล้วนะครับผมเจ็ดสิบพอดีเลยก็คือวันนี้เจ็ดสิบพอดี เดี๋ยวเรา
僕は正義の味方だ。
จะมาเจาะลึกเรื่องของนะครับผมของที่ใส่เนี่ยจริงๆเนี่ยอยากจะใส่เป็นเซตนะครับผมแต่เราหายังไม่ได้ เราก็เลยใส่ของโจมตีไปก่อนนะครับผมซึ่งของพวกเนี่ยไหม คือตัวนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยว่าของม่วงเนี่ยแทบไม่ออกเลยนะครับผมคือตีบอสกิลก็ไม่ออกนะอะไรก็ไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยได้ของที่ตามมีตามเกิดนะครับผมก็จะใส่ของเร็วไปสองชิ้นนะครับผมก็จะเป็นไม้แรกนะครับ ส่วนเรื่อง พี วี พี เนี่ยจริงๆต้องใส่สี่ชิ้นนะครับ คือไม่งั้นออกก่อนไม่ได้นะครับผม เซตแรกก็ใส่มั่วอยู่เนาะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวที่สองครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เติมมานะครับผมเป็น
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
ฟูบุกินะครับผมฟูบุกิเนี่ยบวกสี่แล้วนะครับผมห้าดาวเลยนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยตั้งใจเน้นอัพมาคู่กับหน้ากากหวานโดยเฉพาะนะครับผม เพราะว่าเราจะดันอ่า เอส อาร์ นะครับให้เก่งนะครับผม อ่ามันจะมีอยู่สี่ตัวถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับมันจะมีหน้ากากหวานนะครับฟูบุกินะครับแล้วก็
俺は
อ่าทางด้านจีนอส
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
จริงๆจีนอสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่หลายๆคน ไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมแต่ว่าพี่มองมองดูแล้วว่าตัวนี้ คือของมันก็ได้มาฟรีใช่ไหม ทุกอย่างมันฟรีหมดแล้วตัวแรกๆแล้วอีกอย่างหนึ่งมันคือมันเป็นลูกศิษย์ของไซตามะนะครับผมเราก็อยากเล่น อยากรู้ว่าถ้าเราเล่นให้มันสุดเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับผม โอเค นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านบอลทองนะครับผมหรือว่าโกลเด้นบอลนั่นเองนะครับอันนี้ก็บวกสี่เหมือนกันสี่ดาวนะครับผม ส่วน
これで吹雪組の名がまた上がるわ。
เดี๋ยวเดี๋ยว เรากลับมาทางด้านตัวที่สองก่อนนะครับผม ตัวที่สองเนี่ยทางด้าน เอส อาร์ นะครับ ของที่เราใส่นะครับผมนี่เลยนะครับก็เป็นเซตโจมตีเหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยพี่ตั้งใจไว้ว่าพี่จะหาเซตโจมตี บวกโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับผมจริงๆมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าอัพดาวเนี่ยมันจะขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อัตราคีเนี่ยจริงๆต้องมีนะครับผมเพราะว่าเวลา skill หมู่ทีอย่างเงี้ย คือมันสุดยอดจริงๆนะครับผม <laughs> คือมันแรงมากนะครับแล้วก็ส่วนสองชิ้นล่างเนี่ยจริงๆหาหาไม่ได้นะ มันยังหาไม่ได้นะครับผมคือมันยังหาโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่ตัวนี้ก็เอ้ยมีแล้วนี่ว่า เอาเป็นสายฟ้า อ๋อโอเคครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะ โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีหรือเปล่าวะ ไม่น่ามีอ๋อจะมีโจมตีบวกเร็วนะครับผมโอเคน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปตัวของด้านจีนอสบ้างดีกว่านะครับผมจีนอสใส่ของอะไรบ้างนะครับผม
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
นี่เลยนะครับก็จะเป็น จริงๆเนี่ยจีนอสเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะทำให้เป็นเซตของอ่าป้องกันนะครับผม หรือว่า อ่าโจมตีป้องกันโดยเฉพาะนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังหาของที่แบบว่า เป็นของป้องกันแบบ เยอะๆไม่ได้อย่างเช่น เอช พี อย่างเงี้ยโจมตี เอช พี อะไรเงี้ยอาจจะหาง่ายสำหรับใครบางคนนะแต่ตัวพี่ไม่หายากมากแล้วยิ่งโจมตีแล้วก็โจมตีอีกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหายากมากๆนะครับผม ส่วนของก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตราก็อยู่ประมาณห้าสิบนะครับหนึ่งดาวหนึ่งดาวเนาะก็ยังไม่ได้อัพเป็นหลักนะครับผมก็จะเป็นมีเน้นทางด้าน Golden Ball มากกว่านะครับจริง Golden Ball เนี่ยอยากให้ทางหนังสติ๊กบอลเนี่ย เป็นสามดาวนะคือมันจะเลียมากเลียประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่คือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือมัน มันแรงอันมหาศาลมากๆนะครับผมคือคืออยากอยากได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า
俺は強者しか認めねえ。
ติดติดอยู่ติดอยู่นะครับผมตัวต่อมานะครับผมเป็นทางด้านอะตอมิกนะครับผมอะตอมิกของเราเนี่ยคือจะบอกว่าดวงจัดนะครับผม ไอ ดี เก่าก็ได้นะครับ ไอ ดี ใหม่เราก็ได้นะครับผม จริงเนี่ยพี่มีแนวโน้มว่าพี่จะไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะ เออจะไปเล่นเซิร์ฟใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังรอเวลาอยู่นะครับผมจะดูว่าถ้าเราดันเนี่ยตัวที่เราไม่ได้เติมเงินเลยอย่างเงี้ยเติมมาแค่สามสิบห้าบาท เราจะเล่นได้ถึงแค่ไหนแล้วเราจะอยู่ในอันดับ ranking ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวที
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
่ อ่า ไม่รู้อ่ะคนอื่นเขาอาจจะบอกว่ามันเป็นตัวการันตีนะครับผมถ้าเปิดครบ อ่ายี่สิบครั้งนะครับผมยี่สิบครั้งก็ทีละสิบครั้งนะเอ้ยเปิดทีละสิบครั้งนะครับผมก็คือยี่สิบรอบเนาะ เออก็คือมันเป็นตัวการันตีนะครับผมมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยพี่มันได้อยู่แล้วตัวนี้มันได้อยู่แล้ว ใช่ครับมันได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เปิดมาได้นะครับผมตัวนี้ก็จริงๆเนี่ยจะสลับกับ
あなた不快だから死んで構わないわよ。
ตัวอะตอมิกนะครับจริงๆตอนนี้กำลังเล่นสลับกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าอะตอมิกเองหรือว่าทางด้านราชาทะเลลึกนะครับเพราะว่าตัวนี้เอามารับตีนโดยเฉพาะนะครับผม คือแบบแม่งถึงมากนะครับผมใส่คู่กับ ไอตัวเนี้ยไอแทงท็อปเนี่ยคือ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
จริง เอาเอาไม่ลงอ่ะเอายากอยู่นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันดับของเรานะครับผมเอ้ยไม่ใช่อันนี้อันดับของเรานะครับตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมซึ่ง ตัวเนี้ย พี่เติมแค่สามสิบห้าบาทนะ แล้วก็คือคือเล่นทุกวันนะครับผมเล่นทุกวันเลย เดี๋ยวเรามาดูอันดับหนึ่งนะครับผมพลังแบบ หมูหมากาไก่มากนะครับผม <laughs> หนึ่งล้านสี่นะครับผมโอ้โหแม่งเยอะกว่าตัวหลักพี่นะครับผมไม่รู้หมดตังค์ไปเท่าไหร่นะครับผมโอ้โหแม่งเยอะ ก็คือเป็นคนไทยนะจริงๆก็อยากเข้าแคนเขาเอ้ยอยากเข้าแคนเขานะแต่ คงไม่มีปัญญาอยากเข้าคิวเขาแหละคงไม่มีปัญญานะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูของที่
僕は正義の味方だ。
เป็นพัฒนาบ้างดีกว่านะครับผมทักษะที่พัฒนานะครับ คือ คือมันเยอะอะ
これで吹雪。
俺は
おう。
俺は
คือตัวนี้เนี่ย
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ข้อดีอย่างแรกนะคือมันมามันมาก่อนเพื่อนนะครับผม จีนอสเนี่ยมันมาก่อนเพื่อนเลยคือแบบ อะไรอะไรก็ก่อนเพื่อนนะครับแต่ว่าพลังมันยังน้อยอยู่นะครับผม อืมพลังน้อยมากนะครับ แล้วส่วนของที่จะได้การันตีนะครับผม จริงๆเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับตอนนี้พี่เหลืออีก หก หกรอบ ก็คือ หกสิบ ใบนั่นเอง หกสิบ ใบนะครับผม การ์ดพิเศษเราจะได้ราชาใต้ดินนะครับผม วัคซีนแมนนะครับ แล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์สามตัวนี้เราเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ ซึ่งตัวตอนนี้ที่เราขาดไปก็คือราชาใต้ดินแค่ตัวเดียวนะครับผม แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเราได้หมดแล้ว ซึ่งถามว่าวันนี้พี่จะมาเปิดไหม ไม่นะครับผม พี่ไม่มาเปิดนะ คือพี่จะมาเปิดทีเดียวเลยนะครับผม ตอนนี้เราเก็บไว้ได้ สี่สิบ ใบแล้วนะครับ เราขาดอีก ยี่สิบ ใบนะครับผม ขอเวลาอีกประมาณ ไม่ถึง <laughs> ไม่น่าจะถึง ยี่สิบ วัน <laughs> โอเคนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่เท่าไหร่ แล้วนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยเล่นมาประมาณ หนึ่งอาทิตย์ก่อนสิ้นเดือนนะครับผม ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ประมาณราวๆหนึ่งอาทิตย์ก่อนสิ้นเดือนนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คือวันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผม วันที่ ยี่สิบ แล้ว เฮ้ย ยี่สิบ แล้วเหรอ ทำไมไวอะ <laughs> คือเราเล่นมาถึงวันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผม แต่ว่าในนี้มันยังเขียนว่า สิบสาม วัน <laughs> สิบสาม วันอยู่นะ เราได้ประมาณนี้มานะครับผม เลเวล เจ็ดสิบ พลัง หกแสนสาม เป็นไง <laughs> น่าจะดีอยู่
僕は正義の
คือตอนนี้พี่พยายามนะครับผมไม่
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ไม่ ไม่ ไม่อัพแต่ทีมนะครับผม กำลังไล่อัพปีศาจด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะได้ตีของได้นะครับผม เอาเงินได้นะครับผม ถ้าใครมีอะไรแนะนำนะครับผม หรือว่า อยากจะ <laughs> บอกอะไรนะครับผม หรือว่าบอกทริคอะไรบอกได้นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือ พยายามปรับเปลี่ยนตลอดนะครับผม พยายามไม่ให้แบบ เออไม่ให้เหมือนตัวตัวแรกอะตัวแรกคือโง่โง่เยอะนะครับผม เสียเงินแบบฟุ่มเฟือยไปซื้อการ์ดเปิดกล่องบ้าบอนะครับผม กาชาแบบล้มละลายนะ โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม มีอะไร ติชมได้นะครับผม ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม เอาไว้เจอกันนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ หวังว่าจะสะสมครบ หกสิบ ใบนะ ถ้าครบเดี๋ยวพี่จะมาเปิดให้ดูเลยนะครับผม โอเค บ๊ายบายจ้ะ